คนราศีกรกฎค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ หยิบให้ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะ The Death ค่ะ ใบที่สองค่ะ หกเหรียญค่ะ ใบที่สามค่ะ จักรพรรดิค่ะ ใบที่สี่ค่ะ หกไม้เท้าค่ะ ใบที่ห้าค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ ไพ่ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ หรือว่าบางคนนะคะ อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือว่ามีการติดต่อสัมพันธ์กันกับคนต่างชาติต่างภาษาได้ในช่วงเวลานี้นะคะ และส่งผลดีต่อตัวคุณแน่นอนค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะ ได้บริจาคเงินนะคะ ให้ กับ มูลนิธินะคะ หรือว่า ศาสนสถานต่างๆนะคะ ที่คุณนับถือค่ะ คุณได้ไพ่จักรพรรดินะคะ นั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ คุณจะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ได้สำเร็จโดย ความสามารถของคุณเองนะคะ โดยการตัดสินใจของคุณนะคะ ถ้าพึ่งคนอื่นนะคะ คุณอาจจะล้มเหลวได้ค่ะ แต่ไพ่นี้นะคะ ก็ยังมีความหมาย ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ นั่นหมายถึงองค์รัชกาลที่ห้าค่ะ ถ้าใครนับถือองค์รัชกาลที่ห้านะคะ ลองไปไหว้กันดูนะคะ เพื่อขอพรนะคะ ให้เรื่องของการงานต่างๆนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะ หรือไม่ก็เรื่องของการเงินก็ได้นะคะ นั้น คุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงเวลานี้ของคุณเนี่ย การงานของคุณจะเป็นการงานที่ต้องแข่งขันต่อสู้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการประมูลเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นการที่จะต้องเอ่อประกวดแข่งขัน งานนะคะ เพื่อให้เรียนได้มานะคะ ซึ่งคุณจะได้สิ่งนั้นมาค่ะ การงานของคุณจะ เป็นหลักเป็นฐานและมั่นคงนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ทำให้คุณนะคะ ได้มีโอกาสได้เติบโตนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเอ่อ ตั้ง เนื้อสร้างตัวได้นะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีกรกฎทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ